สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มาตามแนวทางลาวพัฒนาสู่พี่น้อง FC ครับผมครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 2 กันยายน 67 ครับพี่น้องเนาะครับวันที่ 2 แล้วครับผมครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์เด้อครับผมลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นแนวทางตัวเลขร่วมเซียนนะครับผมร่วมเซียนครับหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ครับพี่น้องเนาะที่บ่ทันได้ลงคลิปครับผมแล้วก็ที่ลงไปแล้วครับผมก็จะมาสรุปให้พี่น้อง FC เบิ่งไปนำกันครับผมครับเอาคลิปนี้ก็เป็นลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์นะครับผมงวดที่ผ่านมาครับผม 30 สิงหาครับผมครับเพิ่นก็ให้แนวทางมาครับพี่น้องเนาะก็เข้าตัวเด่นนะครับผมเข้าตัวเด่นครับก็คือ 4 ครับพี่น้องเนาะเข้าตัวเด่น 4 ครับแล้วก็เลขที่ว่าติดบนล่างครับผมติดบนล่างหลุดเด้อครับผมครับไปเข้าตัวเด่นครับพี่น้องเนาะครับผมกลับกันปกติเลขติดบนล่างเพิ่นจะเดินดีครับผมครับเอางวดนี้ก็ลองไปเบิ่งนำกันครับผมครับที่เพิ่นเคยบอกแล้วครับพี่น้องเนาะหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำเด้อครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อไพบูลย์ครับผมลาวพัฒนาครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมสำหรับรัฐบาลไทยก็มีเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจังคอยไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องเนาะฟังนำกันครับผมกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องครับไปรับชมรับฟังลาวพัฒนากับพ่อกันเลยครับพ่อครับนำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับสวัสดีครับนำเชียร์พารวยครับ
ครับ
เอาคือเบอร์นี่
อ๋อมีสองเบอร์พอครับ
อ๋อครับครับ
เอาตามต่อพ่อเล่าเข้าตัวเด่นครับเข้าตัวเด่น
เอากันว่าเด็กพ่อมั่นใจสิมาสองตัวเด้อสี่ตัวนี่
ครับพ่อสี่ตัวมาสองตัว
เลข มันเด่นทุกสูตรเลยไหม10ได้สุก10สูตรเป็นบ่ล่ะ
ครับผม
ได้10สูตรเลขตัวที่ให้วิ่งลูดนั่นมันมาทั้ง10สูตรเลยแต่ว่า3ตัวนี่มา8สูตร
ครับ
ลาววัดลาวพัฒนามือนี้เนาะครับเนาะวันที่2เนาะ
ครับพ่อวันที่2
ครับเด่น 0459
0459
ครับตัวเดียวก็มาทั้ง10สูตรคือเลขเก้าเด้อครับเด้องวดนี้
วิ่งเด่นๆคือเก้าครับผม
แมนครับจัดชุดครับ90 09
90 09
94 49
94 49
95 59
95 59
อันก็99นำเชียร์พารวยครับ
กันเบิ้ล99
ครับก็มีเท่านี้แหละครับผม
ครับ เลขติดบนล่างนี่ก็รวมนี่นี่ป่ะพ่อ
รวบได้นั่นเลยครับผม
ครับ4ตัว มาครบ2ตัว บนล่างครับ เอา ลองเบิ่งครับผม เด่นเก่าดีพอ
ครับผมเด่นเก้าครับผม
ส้นจากสูตรก็พอ
10สูตรครับเก้าครับ
โอ้ แต่พอบอกของสีนี่อย่าเผลอได้ครับพี่น้องครับ
045ชน8สูตร
ครับ เก้าชน9สูตร10สูตร ครับ สำหรับ ตัวมักพอคักๆนี่มีป่ะพอ ส่วนตัวครับผม
มักคักๆที่ครับก็0990ครับ
โอ้ครับผม0990เน้นตัวเดียวเลยครับพี่น้อง ระวังเบิ่นน้ำเด้อครับผมเลขเล่ากับบ่ได้เบิ่นเดินแล้ว เบิ่นหลังนะครับผมแต่เบิ่นหน้ามีอยู่รอบหนึ่ง22ครับ เลขไทยตามต่อเด้อพ่อ
ครับต่อได้เลยครับเพราะว่าเอาเลขฝันโดยเฉพาะเนาะเดี๋ยวก็เอาเลขฝันให้เลยโดยเฉพาะ
ครับพ่อ เดี๋ยวก็มาแชร์โทรอีกทีหนึ่งครับผม
ครับผม
เอา คลิปนี้ก็จีรบกวนพ่อไพบูลย์สำนีเด้อครับพ่อครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพ่อ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม เป็นแนวทางลาวพัฒนาของพ่อก่อนครับพี่น้องเนาะครับพ่อไพบูลย์ครับ วันนี้เพิ่นก็บ่ได้ให้หลายคู่เด้อครับผมบ่ได้ให้หลายคู่แล้วก็ ตัวเด่นก็มี ชุดเดียวครับผมก็คือเป็นเลข เด่นบนล่างร่วมไปเลยครับพี่น้องเนาะครับ2 กันยายน67ครับ ได้0459ครับพี่น้อง0459ครับ เด่นที่สุดก็คือเก่าเด้อครับผมครับตามที่พ่อเว้าในคลิปแล้วครับพี่น้องเนาะตามที่พ่อเว้าในคลิปก็คือ วิ่งลูด9ครับผมชนเก่าอยู่10สูตรครับผม10สูตรครับ9 10สูตรครับ แล้วก็ ประกบคู่ครับพี่น้องเนาะประกบคู่ 9009ครับผม 9449 9559ครับพี่น้อง กันเบิ้ลนำ99ด้วยครับผมกันเบิ้ล99ครับ สำหรับตัวที่ว่าพอมักครับผมพอมักพอชอบก็คือ 9009ครับผม9009ครับ ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องระวังเลข ใหญ่ไทยนี่ครับผมไหลมาล่าวครับผมพี่งวดนี้ ครับ อาจจะเป็น เก้าหยังก็ได้ครับพี่น้องเนาะหรือว่าอาจจะเป็น6หยังก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็น0หยังก็ได้ครับผม4หยังก็ได้คือว่า ในเก้าใน4ใน0ใน6นี่ระวังให้ดีนะครับผมครับ ก็เคยไหลครับพี่น้องเนาะ เคยไหลมาหากันอยู่ครับลองเบิ่ง นี่ครับสำหรับคลิปหน้าก็มาตามกันต่อได้ครับผมไม่ว่าจะเป็น เจ๊ปู อาจารย์เอครับผมอาจารย์เอก ครับคนภูเขาครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าเพิ่น จะลงบ่ครับผมเพราะว่า เพิ่นว่าสิขอเบรกก่อนครับพี่น้องเนาะครับผมคนภูเขาแล้วก็อีกหลายๆเซียนนะครับผมที่บ่ทันได้ลงคลิปครับรวมไปถึงที่ว่าจะเอามาสรุปให้พี่น้องที่ เบิ่งไปนำกันพร้อมครับพี่น้องเนาะว่า เด่นตัวไหนชนตัวไหนครับผม ครับลองเบิ่งอีกสักงวดครับผมเพราะว่าก็วิเคราะห์กันแล้วก็ถือว่าเข้ามา2งวดแล้วครับผมตั้งแต่ ส้น2ครับผมส้น2ครับเข้าที่2ครับพี่น้องเนาะ ครับ เอา ท้ายคลิปนี้ครับผม นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกันครับลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง 2 กันยายน 67ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ